พาไปทานร้านข้าวแกงนะคะเรียกว่าน่าจะเป็นร้านข้าวแกงที่ขายถูกที่สุดในเวลานี้ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะร้านข้าวแกงร้านนี้นะคะขายขึ้นในราคาแค่สิบบาทเท่านั้นเองเจ้าของร้านบอกว่าร้านนี้เปิดขายขึ้นไม่เน้นความรวยแต่ต้องการจะสร้างความสุขนะคะและก็ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ ที่จังหวัดสงขลานะคะจะพาไปกินร้านข้าวแกงสิบบาทซึ่งเป็นร้านขายข้าวแกงราคาประหยัดมากที่คนกินเนี่ยต้องอิ่มแน่นอนแล้วก็อิ่มเกินราคาที่จ่ายแค่สิบบาทโดยเฉพาะในยุคนี้นะคะที่ราคาค่าของต่างๆเรียกว่าพาเหรดกันขึ้นราคาแต่ละวันเนี่ย โดยข้าวแกงร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านข้าวแกงสิบบาทแล้วก็ร้านนี้ชื่อว่าร้านครัวสองอตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียตรงข้ามวัดควนรูเส้นหาดใหญ่ไปรัตภูมิค่ะ ซึ่งเป็นร้านนี้นะคะเจ้าของร้านก็คือพี่ธาริกาแก้วจันทร์อายุห้าสิบปี เพิ่งจะเปิดขายมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาก็น่าจะประมาณครึ่งเดือนเห็นจะได้ค่ะซึ่งบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาแต่ละวันก็จะมีแกงเนี่ยทำขายขึ้นมานับสิบ สิบอย่างสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปค่ะซึ่งส่วนใหญ่เมนูจะเป็นเมนูแกงทางใต้ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงเผ็ดแกงคั่วยำไข่ลูกเขยรวมถึงยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ของหวานอีกด้วย แต่ที่เน้นๆสำหรับร้านนี้นะคะคือข้าวแกงราคาสิบบาทโดยแกงเนี่ยทางร้านบอกว่าจะตักใส่ถ้วยนะคะขายเป็นถ้วยถ้วยละสิบบาทเท่านั้นข้าวเปล่าก็สิบบาทค่ะให้ลูกค้าสามารถเลือกหยิบเมนูแต่ละเมนูได้เลยตามใจชอบพี่ธริกาเจ้าของร้านบอกค่ะว่าที่มาของข้าวแกงสิบบาทต้องการจะแบ่งปันความอร่อยให้กับลูกค้าได้กินกับข้าวหลายๆอย่างในราคาที่ประหยัดแต่ว่าอร่อยโดยเฉพาะในยุคที่ทุกคนต้องการความประหยัดข้าวแกงสิบบาทบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้วนะคะโดยทางร้านจะตักแกงใส่ถ้วยในปริมาณอย่างที่เห็นนี่คืออันนี้สามสิบบาทนะคุณผู้ชมก็คือแกงสองอย่างข้าวหนึ่งอย่างอันนี้อิ่มแค่สามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะแล้วที่สำคัญร้านนี้บอกว่าตกแต่งอย่างสวยงามเห็นไหมคะคือทางร้านเนี่ยใช้การตกแต่งร้านเนี่ยสะอาดสะอ้านแล้วก็สวยงามนะคะที่สำคัญภาชนะต่างๆเนี่ยก็สะอาดดูดีด้วยเดี๋ยวเรามีเสียงของเจ้าของร้านนะคะพี่จริกาลองไปฟังดูค่ะ
ทำอะไรอะไรเงี้ย
เมนูประจำร้านนี่คืออะไรครับที่ทำทุกวัน
เมนูประจำร้านก็มีหลายอย่างนะคะ มีไข่ลูกเขยที่ไข่น้ำราดนะคะมีน้ำราดที่อร่อย แล้วก็แกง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 ทั่วไปอะค่ะแบบมันแกงส้มอะไรแบบเนี้ยค่ะแบบว่าลูกค้าบอกว่าเออทานแล้วจะติดใจอะไรแบบเนี้ย
สำหรับร้านนี้ครับเราเปิดมาประมาณกี่นานหรือยัง
ยังค่ะยังไม่นานเท่าไหร่ก็ประมาณ ครึ่งเดือนวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ผ่านมา
ครับ อยากฝากประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างครับสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมา
อ๋อ ที่ผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็แวะเยอะๆนะคะแบบว่าเออข้าวแกงเพิ่งเปิดร้านใหม่อะค่ะลองแวะมาชิมมาทานกันเยอะๆค่ะ
อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยากแบ่งปันความอร่อย ก็ตั้งอยู่ที่ อ่า เอาเป็นว่าหน้าหน้าวัดควนรูค่ะหน้าวัดควนรู
ถนนอะไร
ถนนถนนสายเอเชียค่ะ แล้วก็ตรงข้ามกับวัดควนรูวัดควนรูธรรมวาสอะค่ะ